เชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์ สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน นี่คือเหตุผลทั้งหมดที่ The Library ถูกสร้างขึ้นมา หากทุกท่านอยากเรียนรู้อยากเข้าถึงอิสรภาพในชีวิต ทุกท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนกับผมคนเดียวก็ได้ แต่เรามีความเชื่อและปณิธานแบบนั้น เรียนเชิญที่ The Library ได้ครับ หากทุกท่านอยากค้นหาอิสรภาพและความสำเร็จ ให้กับตัวเอง การสื่อสารกับการมีอิทธิพลที่ดีให้กับผู้คนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมจึงมองว่าเป็นโอกาสดีที่ตัวผมเองจะได้มีโอกาสได้มาถ่ายทอดความรู้สำหรับงานในวันนี้ครับ ผมจะต้องตอบให้ได้ก่อนว่า คนที่จะมาเรียนรู้ในวันนี้ พวกเขาจะได้อะไรกลับไปบ้าง และผมจะเอาแก่นความรู้เหล่านั้นถ่ายทอดให้พวกเขาอย่างไร ก็จะมีการซักซ้อมครับ แต่ทุกๆการซักซ้อมจะต้องเกิดขึ้นจากการตกผลึก การลงมือทำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ และผู้เรียนก็จะต้องได้ความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
ปกติเราก็ติดตามคุณไลอ้อนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบสไตล์การเล่าเรื่อง แล้วก็จุดที่ตัดสินใจก็คือเราอยากจะนำความรู้สิ่งที่เราไปเรียนรู้มานำมาเป็นเอ่อสื่อในการแชร์ลิงกับคนอื่นบ้างค่ะ
ผมตัดสินใจมาร่วม Workshop นี้นะครับ เพราะว่าดูจากหัวข้อของการ Workshop เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลย มันครบเครื่องในการทำคอนเทนต์ทั้งแนวคิด การปฏิบัติ แล้วก็สอนเรื่องการตัดต่อด้วย แล้วก็มีเทคนิคดีๆ จากทีมงาน The Library เยอะแยะมากมายเลยครับ
ผมรู้สึกว่าหัวข้อมันน่าสนใจ เอ๊ะทำ podcast ทำยังไง ปกติผมก็เริ่มทำอยู่แล้วเลยหาข้อมูลว่าวิธีการทำให้เร็วที่สุดคือเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เขาวาง mindset ยังไงเขาถึงมีคนติดตามเยอะขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้มาเรียนวันนี้
ก็ที่มาเรียนคลาสนี้อะค่ะก็คืออ่าอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Podcast เห็นมันเป็นกระแสด้วยแล้วก็น่าจะน่าจะต่อยอดได้ด้วยอะค่ะก็เลยอยากรู้เทคนิควิธีการแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
การค้นหาตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีความชอบอะไรถนัดอะไร แล้วก็นำตรงนี้ค่ะไปต่อยอดในการทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการได้เพื่อนใหม่ๆนะคะในการเข้าร่วมคลาสด้วย แล้วก็ได้ประสบการณ์จากเพื่อนที่เขามีงานด้านอื่นๆเนี่ยแชร์ให้เราตอนช่วงเบรกเราก็ได้ข้อมูลความรู้กลับไปด้วยเหมือนกันค่ะ
สิ่งที่พี่ไลอ้อน ได้พูดไว้ก็คือเอ่อการที่เราจะเป็นผู้นำได้คือเราต้องนำตัวเองให้ได้ก่อน พอได้เข้าร่วม Workshop นี้ก็มีแรงบันดาลใจที่อยากจะผลักดันตัวเองให้เป็นคนที่เก่งขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการมา Workshop ในครั้งนี้ครับ
ได้เลยนะคะก็คือได้องค์ความรู้ใหม่ค่ะที่เราเนี่ยไม่ได้นึกถึงนะคะแล้วก็เทคนิคในการเล่าเรื่องการถ่ายทอดต่างๆค่ะแบบเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่ทางคุณไลอ้อนแล้วก็ทีมงานเนี่ยเรียบเรียงเนื้อหามาไว้อย่างดีมากนะคะแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองค่ะคนไม่เยอะทำให้เรารู้สึกไม่เกรงในการที่จะถามจะตอบด้วยค่ะ
การทำมันจะต้องลงมือทำก่อนและความสม่ำเสมอนี่แหละ จุดตัดกรชี้วัดความสำเร็จสุดท้ายแล้วต้องทำครับ
ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างก็มีประสบการณ์บางอย่างที่อยากจะแชร์ให้กับบางคนฟังครับ เราทุกคนล้วนมีประสบการณ์ส่วนตัว ที่เรามองว่ามันดีมากและมันสามารถสอนเราได้ดี แล้วผมก็เชื่อว่าความรู้ตรงนั้น เราทุกคนหรือว่าคนอื่นๆครับเขาสามารถเรียนรู้จากเราได้ และการที่เรานำความรู้ตรงนั้นไปแชร์ให้กับใครบางคนมันอาจจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับใครสักคนได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีบางอย่างที่อยากจะแชร์ ผมแนะนำครับ ออกมาทำคลิป ไม่จำเป็นต้องเป็น podcast ก็ได้ เป็น Reels ก็ได้ เป็น TikTok ก็ได้ หรือว่าเป็นคลิป YouTube แบบ Vlog ก็ได้ แค่เราสื่อสารบางสิ่งบางอย่างที่เรามองว่าเป็นประโยชน์กับผู้คน แล้วเราให้เขาไปด้วยความเจตนาดีจริง ๆ เพียงเท่านั้นครับ ผมมองว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุดในโลกแล้วครับ
สิ่งที่สำคัญคือการสื่อสาร เราจะต้องตอบให้ได้ว่าทำไมผู้คนจะต้องเสียเวลามาฟังเรา พวกเขาจะได้อะไรกลับไปบ้าง หากเราทำ podcast เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้กับผู้ฟังผู้ติดตามหรือแม้แต่คนที่จะมาอยู่รอบข้างเรา นั่นแหละครับ ต่อให้ podcast ของเราผลงานจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตระการตา แต่ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับคืออะไร เราจะมีอิทธิพลทันที สิ่งที่เราพูดจะมีคนฟัง สิ่งที่เราพูดจะมีน้ำหนัก และเมื่อนั้นเราจะกลายเป็นผู้นำครับ